อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นเฟลินในล็อบบี้อย่างเงี้ยเฟลินเก่ง เพราะว่ามันมีสัตว์ มี Elemental มีนากา คือฮีโร่ตัวเดียวกันน่ะ แค่ล็อบบี้คนละล็อบบี้อะ ความสามารถมันก็ต่างกันอย่างชัดเจน ดูนะ จับตาดูเกมนี้ให้ดี
Let the festivities commence!
ก็เราก็ต้องไม่มี minion อยู่แล้วไหม
They just keep coming back for more.
มึงสงสัยอะไรเพื่อน กูก็ไม่มี minion อยู่แล้วไหม
A good fighter also knows good strategy.
เดมแอปเปิลจะช่วยเรา ให้รอดพ้นจากสถานการณ์อันเลวร้ายนี้ไปได้
I hate to follow up this match.
<laughs> แก๊งกีกี้อีกแล้ว มันแก๊งกีกี้อีกแล้ว แต่เราก็ไม่ได้มีทางเลือกอะไรมากมายนะ
We have a panel of unbiased judges from throughout Azeroth.
Undead 6ตัว อุ้ยได้นากาว40ทองได้ นากาน่าสนใจนะ เพราะว่าเรามีซีรีวาร์ดอยู่ตรงนี้ Golden Buddy คือเราจะได้อะไร เราจะได้ Friend of a Friend เงี้ยเหรอ บางทีก็แอบไม่เข้าใจนะ มึงให้กูเล่น Undead กับ Mech แต่พอทำเสร็จแล้วมึงจะให้นากากู คืออะไร
I'm rather fond of my war band.
เอาผมลืมเปิดไอ้นี่ป่ะ prediction ป่ะ โอ้โห sorry ทุกคน เปิดให้ โอ้
Incredible athleticism on display tonight.
โอ้โหโห ลงไอ้นี่อ่ะ มันก็จะกินไอ้นี่ตั้มๆออกมาอย่างเงี้ย เราอยากจะให้มันกินไหม2 เดือนแล้วมั้ง
See a good show.
พอดีว่ามันมีแจกไอ้ ของ10 ปีก็เลยมา stream ให้คนที่แบบว่ายังไม่ได้ของ
This is a real nail biter.
Undead กับเมกถูกไหม
Not everyone can make the cut. Right now.
โอเคได้อย่างนี้เป็นไปได้ ได้อย่างนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้ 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 โอ้โอไม่ได้แล้ว เออ โดนไปอีก10เหลือ13ยังไม่ทันไปถึงไหนเลยเจ้าค่ะ จะตายหายแล้วเจ้าค่ะ
This is a real nail biter.
ครับ พี่แบน อันดูด ใจก็อยากจะได้พี่แบนมาก แต่ว่า <laughs> แตกนะเจ้าค่ะ
Let's show our guests a good time.
แตกนะเจ้าค่ะ
Escape the darkness with me.
เฮ้ย
I am a very instrument of pain.
เมื่อกี้มึงเป็นอันเดสตอนนี้มึงกลายเป็นนากายอะ เอาใจยากนะเนี่ย
Let's show our guests a good time.
เอามันลง Golden Quest อ๋อ ก็คือมี quest เดียวแต่ได้16ทอง แล้วไอ้นี่ไม่ตายสักตัวเลยไม่มีใครเติบโตเลย แย่แล้ว ไม่มีใครเติบโต
They're making it look easy.
ตั้มไอ้นี่เหรอ ตั้มไหม ตั้ม
Shiny! Me like.
เออ สลายล่าง อะไรนะครับเนี่ย อินแบรนด์ วีทัช
Swim for it! One of the recruits has been sacked from the team.
Come on down.
They're going for gold!
ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
Let's show our guests a
turn หน้าก็ได้ next turn นะ อ๋อ นี่ไงเราก็กินในนี้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็ triple ใช่ไหมเราเป็นนากาจริงเหรอวะ ถ้าดูก็จะมีแบบซองการ์ดให้มีอะไรนะ บาร์เทนเดอร์ให้
I planned it all from the start. Let's show our guests a good. Let's show our guests.
ไม่ใช่ว่าเราจะตายตรงนี้หรอ โอเค อย่างน้อยก็โอเค ตีดีตัวหนึ่งมันก็เข้มแข็งจัดเลยเพื่อน ETD ตายไปละ Eternal Summoner ชี้มันไม่ตาย ทำไมมันไม่ตาย
And they're back on their feet.
โอผิด โอผิด
Let's show our guests a good time.
ลงไอ้นี่
Does the real fight start?
ลงไอ้นี่
Let's show our guests a good time.
ไป นี่
It's okay, Slimy.
ไปนี่ ครับเทีย
Looks like this warband is revisiting their strategy.
ลอร์ดออฟเกน เอฟเฟน <laughs> 20ไป ลอร์ดออฟเกน
The lava flows, and I flow with it. Destroy the surface dwellers.
Let's show our guests a good time.
เฮ้ยไหว รอด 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 รอดไหมวะ ก็คือถ้าเราตบตรงนั้นนะคือเรารอดแล้วถูกไหม ผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นนะ แค่เราตบ โอเค ผีมา ถึงเวลาได้ผีแล้วเพื่อน ผีต้องมาแล้ว ผีต้องเข้าแล้วสวัสดีครับคุณสไตล์ชีต
Incredible athleticism on display tonight.
เออ นู่ เราจะรอดจากมันไหมวะ ขายนี่ขายนี่ขายนี่ ลงไอ้นี่ลงไอ้นี่ เราต้องการอะไร Enter Effect อ่ะ ขายนี่ซื้อ
Not everyone can make the cut.
นี่ ซื้อนี่
Replacement detected.
Swim for it!
คือสิ่งหนึ่งที่ทุกคนควรรู้คือถ้าเราเอาโกกันเนี่ยยัดใส่ไอซีริวัตเนี่ย เราไม่ได้ spell นะ เพราะว่าซีริวัตเนี่ยมัน bug มาตั้งแต่ยุคแรกๆที่โกลเด้นแล้วมันไม่ได้ spell แล้วถูกไหม ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่แก้นะครับทุกคน แจ้งไว้ให้ทราบทั่วกัน
Destroy the surface dwellers.
โอ้โห เอาว่ะ turn เดียวมีความหวังเลยอะ แม่งเอ้ย <laughs> เอาซะมีความหวังเลย เอาซะมีความหวังเลยเจ้าค่ะ หรือว่าเราจะรอดนะ มันจะเป็นไปได้ไหมนะ เมื่อกี้ได้มาประมาณสัก30กว่าปะไอ้นั่นจาก4ใช่ไหม ไอ้นี่จาก2ได้มา32ถูกปะ ได้มา30เอ้ยได้มา 28เองเหรอ
Let's watch that again. Oh, we can't?
นากาเอานากาก่อนเริ่มจากนากาก่อน ป้า ไม่มีตัวไหนเลยเจ้าค่ะ ไม่มีตัวไหนเลยเจ้าค่ะ Enter Effect
A semi-pro trying to get to the big leagues.
Battle Cry อุ้ยทอง ไม่อยากจะ golden ในนี่เลยวะ แต่ว่า นะ
Whoa, now that's just playing dirty.
เพื่ออนาคตที่สดใส ผมพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ตั้มไหมนี่เหรอไม่ได้ไอ้นี่เพิ่งใช้ไปนี่ก็เพิ่งใช้ไป คือนี่ ใช้ Intern Effect ขายนี่ ลงไอ้นี่
Just keep shaking.
ขายนี่ ซื้อเกาะ
We are in the big leagues now, folks.
ลงไอ้นี่
It's okay, Slimy.
We've got a streak coming.
ได้มาอีกเท่าไหร่วะ40วะ อู้สวย โคตรสวย อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ อือฮึ
Good
19% โอ้โหปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์ได้บังเกิดแล้ว
I seem to be building myself a reputation.
ไม่ เชื่อก็ต้องเชื่อ เห็นด้วยสายตา ด้วยสองตาของท่านเอง โกลเด้น
It's okay, Slimy. A worthy opponent. We are free.
คงไม่ต้องถามนะว่าผมกำลังจะทำอะไร เนี่ยถ้าสมมติว่าเรา golden เนี่ยเราก็จะได้ golden คืนถูกไหม
Just keep shaking. Swim for it! Now that minion packs a punch. Let's see if this rookie can go the distance. That's exactly Who I would have drafted.
Wanna see the voodoo I do?
Destroy the surface dwellers.
โอ้โหถ้าเมื่อกี้ได้มา40รอบนี้ก็ต้อง60อ่ะ ไม่ต้องตัวละ130อ่ะ ไอ้พวกเนี้ย130อย่างน้อย
We got a streak coming.
ดูเหมือนจะไหวไหมอะ ทำไมผมรู้สึกว่าไหววะ ผมศรัทธากับตัวเอง มากเกินไปเงี้ยเหรอ ไม่นะ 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 ก็ถือว่าดีนะมันตบไอ้นี่ ถ้ามันไม่ตบไอ้ตัวเนี้ยเราไม่แพ้ โอเคไม่แพ้ ไม่แพ้ไม่พอชนะด้วย In them we trust เอาวะเราเจอผีมันตีกันไม่ได้มันเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
Be earning myself a reputation.
โอ้โห ต้องการแบบได้ไอ้นั่นอะสลับขึ้นไปข้างบนตัวหนึ่งอะ สลับขึ้นไปข้างบนตัวหนึ่ง เป็น turn effect ไม่ต้องใช้ถูกไหม เราจะสลับไอ้นี่ขึ้นไปถูกไหม ก็จะซื้อไอ้นี่ได้ เอาถอนออกจากไอ้นี่ได้ ได้ ถ้ามันเป็นสัตว์ก็หมายความว่า เราลงไอ้นี่เหรอ เราจะตบไททัสตายไหมอะ เหมือนจะต้องใช้เลยเนาะ ถ้าใช้ไอ้นี่เราจะขายใคร
Come on down.
One of the recruits has been sacked from the team.
Lives the spiteful. Just keep shaking.
Destroy the surface dwellers. This gladiator is using my favorite strategy.
โอเคอย่างน้อยเคลียร์
Winning!
ไอ้นี่ได้ก็ ถือว่าคุ้มแล้วมั้ง ก็ถือว่าคุ้มแล้วมั้ง ไม่แพ้หรอกมันไม่มีลิงถูกไหม โอ้ยไอ้เชี่ย อะไรครับน่ะ ไอ้เชี่ยน่าเกลียดมากเลยอ่ะ โอ้ โห ไหวปะวะ ไหวถูกไหม ไอ้เชี่ยโคตรน่าเกลียดเลยอ่ะแม่ง summon Deathstopper ออกมา
Good match. I seem to be earning myself a reputation.
อ้าว golden เนาะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ อ้าวชิบหายแล้วไปต่อไม่รอแล้วนะ พิษเหรอ พิษก็เหมือนจะดีนะ summon ก็ดีนะ ไอ้นี่ไปถูกไหมอยากได้อะไรอยากได้พี่เบิร์ดอ่ะ เป็น turn effect golden ล็อกล็อก เมค
Golden da booms!
It's okay, Slimy.
อาโอ เราต้องการอะไรอ่ะเราต้องการ summon ไหมอ่ะทำไมมีความรู้สึกว่าต้องการ summon วะ หรือว่าเรา buff spell หนักๆฟัดกับแม่งเลย วัดกันไปเลย
Destroy the surface dwellers.
วัดกันไปเลย
A crown fit for me! Fit for me! Taste defeat, stranger! This gladiator is using my favorite strategy.
In them we trust
Winning!
ต้องวัดกันไปเลย วัดกันไปเลยก็วัดกันไปเลย ก็วัดกันไปเลย ให้มันรู้กันไป
Stranger!
ตายป่ะตายป่ะล่ะโอ้โหแม่นขนาดนี้มึงก็ชนะแต่เพื่อน ไม่มีอะไรให้ต้อง อือฮึ ร้อยนะ ปาฏิหาริย์นากา ปาฏิหาริย์เกรตาโกกัน ขอให้ทุกคนยกมือซ้ายขึ้นครับ เป็นการเฉลิมฉลองชัยชนะ อือฮึ อือฮึ เย้
You're done.
ที่หนึ่งมาแล้ว เกรตาโกกันไฮไลท์เลยเกมนี้จริงของจริงเลย100ไลค์ไป ปัก